For me and you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. They're really saying I What a wonderful world.
อ้นทำไงอะครับ
ซ้อมซ้อม <laughs> จะพยายามจับตะเกียบแบบที่รักไง
มีพี่เป็นไอดอลเหรอ
ไม่ ไม่ใช่เออ
นั่นไง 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 ดื้อเป็นเด็กดื้อ
จับยังไงนะ
จับแค่อันล่างก่อน อันล่างเอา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 เหน็บเข้าไป
นี่เลย
อ่า ใช่ใช่ใช่ แล้วแค่หนีบไว้เฉยๆ อันบนสามนิ้วให้มันแยกออกจากกันได้ น่าจะสั้นไป ลากออกมาอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่า นิ้วกลางอยู่ที่อันบนค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เกือบแล้วเกือบแล้ว นิดเดียวนิดเดียว มันมันแค่นิ้วนางอันอันนี้ติดแค่นิ้วนาง
<laughs> มันไม่มาหากันเนี่ย
คือนิ้วนางกับโคนนิ้วโป้งต้องค้ำมันไว้เป็นฐาน
เนี่ยเหรอ
แล้วขยับแต่อันบน
มันไม่ประสานกันเลย <laughs> จับเดิม
ค่อยๆฝึก พี่เชื่อแป๊บเดียวก็ได้
จับนี้เหมือนเดิม
<laughs> เออ ยากกว่าของพี่
มันแค่บีบลงไปน่ะ
<laughs> อ๋อทางออกแล้วบีบลงเข้าใจแล้ว
ยากอ่ะ
ไม่มีกล่อง <laughs> ไม่มีกล่องวันนี้ครับ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าตามจอชบ้าง เมื่อคืนน่ะแบบอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาก แต่เช้ามาไม่รู้ว่าไม่อยากกินแล้วอะแต่ซื้อมาแล้วอะบอกให้คนอื่นซื้อไว้แล้วอะ อ่ะกินนี้ก็ต้องกินไปครับ morning ทุกคน วันนี้ก็มีบรรยายตอนเช้า บรรยายรัวๆเลย เออบรรยายแค่เช้าแหละ แล้วก็บ่ายก็ประชุมกับจอชเอาละกินก๋วยเตี๋ยวแบบจอชก่อน
แบบที่รักอ่ะ
มื้อเช้าวันนี้ครับข้าวต้มกุ้ยโอ้นี่ไข่กับไชโป๊ มาอ้ำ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 นุ่มนวลนุ่มนวลอ้ำ อืม รสชาติที่คุ้นเคยนี่แหละครับรสชาติที่ผมโตมาผมกินแบบนี้มาตั้งแต่เด็กมันทำให้ผมเนี่ย เวลาได้กินอีกครั้งมันรู้สึกถึงภาพเก่าๆที่หวนคืนมาสมแล้วที่เล่นละครได้นี่ขนาดบอกบทสดนะเนี่ย ให้ตายเถอะ เฮ้ยเล่นเกินเล่นเกิน
อะไรอ กุนเซียง
ยำกุนเชียงหอมแดง อ้ำไหมอ้ำไหมอ้าม
งำงำ
ไข่เค็มไหมมึงนวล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 เลย โอ้เค็มอยู่เอาแช่นะว่าจะแบบว่าเค็มนวลเค็มแบบ gently อ่ะโอ้มันเค็มอยู่โอ้มีเปลือกด้วยค่อยๆซึมซับพลังงานแต่ยังไม่ค่อยรู้สึกตื่นเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้วันจันทร์นะครับก็ตามปกติเลยครับ
หยุด
ฮะประชุม แล้วเดี๋ยวปลายเดือนปลายเดือนพี่จอร์จมีไปเที่ยวกับพี่จิ๋วด้วย ดูเออทำมา
วันนี้เพิ่ง confirm โรงแรมดีใจมากน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูพอดีว่าปลายเดือนนี้เป็นวัน anniversary สิบสอง ปีก็เลยขอหยุดแล้วก็ไปหลั่นล้าทะเลบ้างเฮ้ยกินข้าวจริงๆกาแฟมันควรจะดังแล้วนะตามคิวใช่ไหมแต่คนนี้ตามคิวตลอด
ตามคิวเหรอลูก
ตามคิวใช่ไหมครับคนปล่อยนี่ตรงคิวตลอดเวไปดูกาแฟสิ จะมาแล้วแหละรอเลยก็ได้ยืนรอเลย A few moment later เฮ้พากเสียงเองด้วยนี่ยืนรอกาแฟหาเรื่องโม้ดีกว่าวันนี้พี่จอร์จท่าจะประชุมยาวครับเพราะว่าวันนี้มีวาระใหญ่โตอาจจะต้องประชุมย่อยแบบค่อยๆเรียกน้องมาคุยด้วยทีละคนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพอมันเป็นภาพรวมแบบประชุมรวมใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยพูดกันนึกออกใช่ไหมแล้วก็บางบางครั้งบางทีถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันเออจริงจังขึ้นมาหน่อยแล้วเราต้องการ opinion เจาะลึกลงไปหน่อยเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆแยกคุยทีละคนวันนี้เป็นวันแบบนั้นครับดีไม่ดีพี่จอร์จว่าได้วาดรูปนู่นหัวค่ำแต่ตอนนี้ไม่มาสักทีจะมาอย่างอะเดือดหน่อยได้ไหมจริงข้างล่างมันเดือดแล้วแหละรอมันพุ่งออกมารออารมณ์มัน exhaust ออกมา express ออกมา จะมาแล้วจะมาแล้วเออเมื่อคืนพี่จอร์จเพิ่งมีโอกาสได้ดูไอ้นี่เว้ยมึงไหนๆแล้วกาแฟ Shape of Water โอ้โห คือเรารู้อยู่แล้วว่านะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยตัวเด็ดอันเนี้ยของรางวัลแล้วก็จริงๆอะชอบเดลโตโร่นะแต่ตอนนั้นมันประสบจังหวะอะไรไม่รู้เว้ยมันเลยไม่ได้ดูแล้วเมื่อคืนมาได้ดูโอ้โหเชื่อเพลงดีมากชอบเพลงเหลือเกินรู้สึกว่าเขาคัดสรรเพลงมาได้แบบใช่อ่ะใช่ที่แบบเติมไม้ตกใจเข้าไปด้วยอ่ะดีดีดีแล้วก็โอ้หนังมันแทบจะไม่มีที่ติเลยชอบใครยังไม่ได้ดูก็นั่นแหละครับตามดีกรีครับดูได้เลยครับนี่ยังไม่ถึงขั้นพรีวิวด้วยนะเล่าสู่กันฟังเฉยๆมาแล้ว เฮ้ย กาแฟมันหัวร้อน ควันออกหัวเลย ก็เลยได้กินข้าวต่อแล้ว Enjoy eat Good morning นะทุกท่านนะ
สวัสดีครับทุกคนออกทีวีออกทีวี
ค่ะ
จากที่ไหนเอ่ย
สวนสุนันทา
เย่อาจจะยังเช้าไปหน่อยนะฮะน้องๆก็ยังไม่ตื่นดีวันนี้ก็ตื่นมาบรรยายอีกเช่นกันน่าจะสุดท้ายของเดือนของพี่แหละ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้แข็งกำลังพอดีเลย นั่นน่ะสิ Cheers โอ้สุดยอดฝีมือมาขึ้นไปประชุมงานจริงๆนะครับ อ๋อประชุมเสร็จเกือบห้าโมงแล้ว เว้ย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 กูทำพวกมึงลวกกูทำพวกมึงลวกพวกมึงเกือบกระแทกพื้นโลกแล้ว เกือบห้าโมงครับเพิ่งประชุมเสร็จครับพี่จอยก็เลยเอ่อเว็บลงมาข้างล่างแล้วก็จะได้วาดรูปอิสระบอกว่าเดี๋ยวอิสระจะแวบมาเอาอะไรมาให้สักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละโจทย์วาดแรกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่ซอมบี้ปลาดุกซึ่งก็เออเป็นยังไงมาลองกันสักตั้งคราวที่แล้วมันปลาอะไรวะอ๋อคราวที่แล้วปลาช่อนชูชีปลาช่อนอเมริซอนอเมริซอนกูอเมริซอน <laughs> ครั้งนี้เป็นปลาดุกจริงๆพี่จะชอบกินปลาดุกมากเลยนะเนื้อและกลิ่นของดุกกี้นี่คือไม่มีอะไรทดแทนได้คือใครที่โอเคก็ถือว่าโอเคเจอของที่อร่อยแล้วไม่มีอะไรทดแทนมันได้มาลองดูกันสักตั้งเห็นคนถามพี่เจ้าว่าพี่จอนน่าจะเคยบอกไปแล้วนะแต่ว่าเห็นหลายทีก็เลยโอเคแอปที่ใช้วาดนี่นะครับก็คือ Procreate อยู่ใน iPad นั่นเองเฮ้ยนี่โอ้อยู่ดีก็กลายเป็นคนป๊อปป๊อปนะเสื้อก็ป๊อปถุงก็ป๊อปทำไมถุงสวยจังอะถุงมาจากนู่นเหรอ
ใช่ถุงของเขาไงมาเลือกไป
อันนี้อันคืออะไรนะ
กระเป๋าน้องเขาฝากมาให้ให้เลือก
มึงไม่เอาอันไหนอะ
ก็ให้มึงเลือกสีก่อน
มึงไม่เลือกก่อนนะเออมึงเอาเขียงไปด้วยใช่
มึงน่า <laughs> มาแลก
<laughs> หาก่อนอยู่ไหนวะถามพี่เขียว เฮ้ยอิสระไม่เอาเครื่อง calibrate จอมาให้อ่ะ
เออลืม
แล้วเอากล้องใหม่มาป่ะกล้องใหม่อิสระแจ่มอ่ะคือพี่จอร์จว่าอาจจะยืมไปแบบเฮ้ยเวลาเราไปต่างจังหวัดแล้วยืมกล้องอิสระไปดีกว่ามันคือแบบ GoPro ยุคใหม่เลยนะ
ใช่ใช่
เออจริงๆเราต้องหา GoPro สิบลองนะ
ก็ไม่รู้อ่ะทำไมอ่ะ
แต่อันนี้มันมันดูสะดวกกว่า
ทำไมปกติกูจะซื้ออะไรกูดูหลายวันนะแต่เนี้ยกูดูแค่วันสองวันซื้อเลย
เออ เพราะมันมันเราเราเห็นว่าเราซื้อมาปุ๊บแล้วเราใช้ทำอะไรทันทีไง
ใช่ใช่ใช่มัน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 เรามันจินตนา
เอามาใส่แก้วน้ำแล้วแดกอย่างนี้
มันจินตนาการวิธีการใช้งานออกง่าย
เออ
แล้วก็ที่เป็นห่วงคือเป็นห่วงเรื่องคุณภาพไฟล์ซึ่งก็ก็ก็ตามสภาพเขาบอกว่าดีขึ้นแล้วก็ก็ก็โอเค usable อ่ะ
อืมแต่ในอย่างว่าเนาะ action cam อ่ะ
แต่อิสระจะไปหาชินไอชินอ่ะจำไอชินได้ป่ะ
ชินชินวุฒิ
ไอชินอ่ะ
ชินปฐม
ชินปฐมเรามันจะเข้าไปโรงพยาบาลสนามเดี๋ยวกูจะแวะไปหา
ประสานมิตร แล้วฝากสวัสดี
ชินตอนนี้เป็นขึ้น
ชินไดโนเสาร์
TED ใช่ชินไดโนเสาร์ขึ้น TED Talk แล้วตอนนี้เป็นช่างภาพ National Geographic นี่เพื่อนเรา
เออเป็นแบบเราเห็นเลยเราเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยว่าโหเพื่อนเราคนนี้ geek ไอชินเนี่ยมันจะ expert ด้านไดโนเสาร์มากสำหรับเรานะนึกย้อนกลับไปนะถ้าเกิดเราอธิบายตัวเนี้ยไอเนี่ยมันจะมีชื่อจริงๆของมันอะให้เราเสมอเลยแล้วก็มันคนวาดรูปสวยมากชีวิตมันไปต่อเป็นช่างภาพ Nat Geo เลยเหรอโหเฟี้ยวว่ะฝากสวัสดีนะ
เดี๋ยวขึ้นในนี้ไปส่องเอากันเอง
เออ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 เคขอบคุณมากอิสระพี่จอร์จไปวาดรูปต่อ
ครับ
สวัสดีครับชิน
สวัสดีครับเอ็ด
นี่คือเพื่อนของเราชิน
เย้เพื่อนกัน
เย่ไปตาม ไอ จี ได้ไปตาม ไอ จี ได้นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ไปตาม ไอ จี ได้เป็นช่างภาพใต้ทะเลแต่ช่วงนี้ออกแต่ม็อบกับโควิดเดี๋ยวแม่เอาชุด
ได้ โควิด <laughs>
พี พี อี มาให้
ได้ขอบคุณมากครับ
แต่นี่มีมีมีเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งทีมงานมูลนิธิดวงประทีปนะแต่ดูโลโก้ดูโลโก้ดูโลโก้
หายเมื่อวันที่
ไม่เห็นโลโก้เลยเห็นนะไม่มีเลยไม่มีเลยมีมูลนิธินี่มีมีสองมูลนิธินี้มา
ไหนของดวงอาทิตย์อ่ะ
นั่นไหนดิ
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีไม่มีใช่แต่มีสองมูลนิธิอื่นนะแต่ไม่มีมูลนิธิดวงประทีปนี่พี่ไฟนี่เจ้าหน้าที่มูลนิธิดวงประทีปนี่ยืนยืนรับลืมทำอะไรทำงานอยู่ตลอดไม่มีโลโก้ไม่มีโลโก้
อ้าว เออแปลกดีเนาะ
นี่แหละแปลกดีเป็นเรื่องที่แปลกดีครับ
พบได้หลายที่ครับแค่ในไทย
ไม่แต่เขาก็เขาก็เอาไอ้นี่เข้ามาให้เอาสปอนเซอร์อื่นเข้ามาให้อ่า
รู้แต่แค่แปลกใจเฉยว่าถ้าหากว่าทำนี่ขึ้นมาแล้วทำไมแบบไม่เห็น
เออแล้วเออนะไม่มีของดวงประทีปก็ก็ก็น่าแปลกใจนะครับท่านผู้ชมแค่นี้แหละฝากไว้ให้คิดแม่จะทำอะไรอ่ะ
แม่จะเอาไข่แล้วก็หม้อลวกแล้วก็เอาหนังสือไปให้เด็กๆวาดรูปมีเด็กสี่คนอยู่ข้างในไม่อยากให้เด็กเหงาไง ให้เขาได้ทำอะไรให้มัน
ครูประทีปใส่ พี พี อี นะครูประทีปใส่ พี พี อี ภาพหายากปกติใส่ปกติไม่ใส่อะไรเลย
เฮ้ย
ไม่ใส่อะไรเลยไปหาไปหาผู้ติดเชื้อปกติคือข้างนอกในชุมชนแต่ถ้าในนี้อาจจะใส่
ถ้าไม่ใส่หมอเขาโวย หมอไม่ให้แต่ปกติไปในชุมชนน่ะไปชุดอย่างเงี้ยแต่ว่ามีมีนั่นด้วยใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ผ้าพลาสติก
ครูประทีปไปแล้วครูประทีปแต่งเต็มแล้วดูน่ารักดีนะเหมือนมิชลิน อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ติดเชื้อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่าอากาศที่อยู่ในนั้นก็จะเป็นอากาศมีเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เลยต้องใส่แบบเต็มเหนียวหน่อยแล้วก็กล้องเนี่ย <laughs> ก็ต้องล้างอ่ะล้างอ่ะ <laughs> ออกมาคือต้องพ่นฆ่าเชื้อให้หมดไป เราจะเลี่ยงไม่ให้เห็นหน้าผู้ป่วยแล้วกันนะแต่เราเข้ามาแล้วแหละ ในห้องเราจะใช้ระบบหัวหน้าห้องฮะคือมีปัญหาอะไรก็เหมือน
วิดีโอคอลหาพยาบาลได้เลย
ให้ใช่เตียงยังว่างอยู่นะครับมาได้
มีโซน วี ไอ พี นะข้างหลังแบบเขาเรียกอะไรนะปีกวิเวกได้เพราะข้างหลังไม่มีใครฝากดูน้ำด้วย
หน่วยให้กำลังใจ นี่นะครับนี่นะครับชุดเครื่องเสียงนะครับยังมีลำโพงแล้วก็มีสายมีชุดเครื่องเสียงอยู่อีกห้องแล้วก็จะมีตัว rack ที่จะอยู่ประจำของแต่ละเต็นท์
มันเป็นหน้าตาแบบนี้
rack จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ สามเต็นท์เลยซึ่งทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานพี่ป๊อปปองกูลบริจาคเป็นเงินแล้วเรานำไปซื้อนะครับเพื่อจุดประสงค์นี้ขอบคุณมากเลยครับไว้คุยกับข้างในนี่เราก็จะเห็นเนี่ย นี่เราก็จะเห็นว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ประมาณนี้
โอ้โหจนดึกเลยครับนี่ครับเสร็จแล้วผมยอดซอมบี้ไหมวะซอมบี้อยู่มั้ง ซอมบี้แหละ